รักล่มรึเปล่า ชาวเน็ตจับตาพิมและเชฟฟาง อันฟอลโล่กันแล้ว อะไรยังไงกันครับเนี่ยเมื่อชาวเน็ตนั้นครับ พากันจับตาจับตากับความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้ อย่างสาวพิมพิมมาดาบริรักษ์ศุภกร และเชฟฟางณัฐพงษ์นอชูเวชครับ หลังไร้รูปคู่ด้วยกันมา สาม เดือนแถมล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้ อันฟอลโล่ ไอ จี กันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วจ้า ทางนี้ก่อนหน้านี้ครับสาวพิมเคยตกเป็นข่าวว่าเลิกลากับเชฟฟางมาแล้วหนึ่งหน หลังเจ้าตัวนะครับลบรูปคู่ใน ไอ จี หมดเกลี้ยง ครั้งนั้นครับดาราสาวได้ปฏิเสธ พร้อมแจ้งว่าเป็นการลบเพื่อจัดระเบียบ ไอ จี เท่านั้น ไม่ได้เลิกกันตามที่เป็นข่าวลือออกมา ในขณะที่เชฟฟางครับได้โพสต์รูปคู่ทันทีเพื่อสยบข่าวลือ ส่วนหนนี้ครับความสัมพันธ์ของพิมและเชฟฟางนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นครับ เลิกลากันจริงหรือไม่ งานนี้แฟนๆครับที่ติดตามก็คงต้องรอฟังคำตอบชัดๆจากปากของทั้งคู่กันเองแล้วล่ะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ